โอ้เร็วเร็ว เที่ยวนี้เร็วอ่ะ โอเค มาถึงแล้วครับชมวิวซีฟู้ดนี่ร้านอาหารที่เรามากินนะครับ ก็ขับรถจากโรงแรมมาประมาณ5 กิโล
เราจะเข้าไปหาที่นั่ง
ดูสิบรรยากาศดี ติดทะเล นี่หมาจริงหรือรูปปั้นเนี่ย เหรอ
นั่งเรียงกันทั้งแถวเลย
โหหน้าบิพิมพ์เดียวกันเลย นั่งเรียบร้อยเลยไม่กระดิกตัวเลย โอ้โต๊ะเพียบเลยครับ นี่
เรานั่งไหนดีอะ
ฝนเริ่มตกปล่อยๆตอนนี้ โอ้มีชิงช้าให้เด็กๆเล่นด้วยมีตู้หมุนไข่ด้วย โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับน้องๆว้าว ร้านนี้บรรยากาศดีจัด สมชื่อแล้วสมชื่อแล้วชมวิวซีฟู้ด
วิวสวยมาก
โอ้ดีดีงาม
เข้าไปดู
มาโอเคเราได้โต๊ะแล้วครับติดริมทะเลเลยสุดยอดมากๆฮู้ฮู้
อยากลองปูทอดมันปลาเอาอันนี้
แจ๋ว
เอาเป็นปลา
บีม บีเดี๋ยวนี้ลูกเลือกเมนูเองอะ <laughs> กินข้าวเฟรนช์ฟรายอย่าเพิ่งกินกินข้าวก่อน
ตัดผม
โอ้ตอนนี้อาหารมาแล้วยังไม่ถึง5 นาทีเลยครับสั่งไปสุดยอดจริงๆร้านนี้
โอ้เด็กกำลังวนหิวเลย
โอ้โหโห
ไม่รอใครเลย
โอ้กินเลย ดูสิ มีหมาให้เราดูด้วยโอ้กินอาหารแล้วก็ชมวิว
เฮ้ยร้อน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 ลูก ร้อนร้อน
เป่าด้วยเป่าด้วยอันนี้ครับ ปูผัดผงกะหรี่ เดี๋ยวคลิปใหม่ๆเวลาเที่ยวเนี่ยจะเห็นน้องบีมนะกินข้าวเร็ว <laughs> กินเก่ง โหเป่าเป่าเป่า
เป็นไงสุดยอดไหมนั่งยังไม่ถึง5 นาทีเลยบีมข้าวบีมมาเลย
เป็นไงรสชาติเป็นไงครับ
อร่อย
อร่อยโอ้โหเจ้าของร้านบอกดีใจมากเลยอ่ะ
นี่ครับ เนื้อปูเน้นๆ
ปูเน้นๆบีมอยากลองบีมอยากลอง
อยากกินน่ะ
อร่อยอร่อย
วิมีม้ามาอีกตัวแล้ว บรรยากาศดีจัดดูให้ เป็นไง รสชาติอร่อยไหม
หวานหวาน
อร่อยอ่ะ
โอ้ย
นี่บีมตักปูผัดผงกะหรี่กินไปด้วยเหรอ
ใช่เขาบอกกินกับข้าวผัดอร่อยจัง
สุดยอดไปเลยครับ เขาจะไปกินแข่งกับพีทอีทแหลกนะครับตอนนี้ขอซ้อมก่อนครับ โอ้ยตักอีกแล้วว่ะ สุดยอดอ่ะ
อร่อยครับ
โอ้ตักอีกแล้ว
ตอนเด็กๆบีมกินข้าวเร็ว
หมับเขาให้ เอาอีกแล้ววะ โอ้ย สงสัยหิวข้าวครับกินเยอะมาก
เล่นน้ำเหนื่อยไง
กินอีกแล้วกินอีกแล้ว สุดยอดไปเลย โอ้โห นี่น้องๆคนไหนกินข้าวไม่เก่งดูบีมนี่ไปไง กินเองนะไม่ต้องป้อน โอ้เยอะอีกแล้วเหรอ ข้าวผัดอร่อยมากปลาบาสลองชิมแล้ว แล้วก็ปูผัดผงกะหรี่เนี่ยเข้มข้น ขนาดร้านคนเยอะนะรออาหารไม่นานครับ ใครมาชะอำแวะได้ร้านนี้ ชมวิวซีฟู้ด ผ่าน โอเค อาหารจานต่อไปมาแล้วครับ หอยแครงเผากับปลาหมึกแดดเดียวคุณจะกินอะไรคุณจะกินอะไร
ไม่ขอลองชิมหอย ขอลองชิมอันนี้หน่อย
ฮะ
ต้นหนูไหมพี่นี่ครับทอดมันปลา
อ่ะทอดมัน นี่ใครสั่งบีม
บีม
แกะให้เขาหอยแครง เอ้าแล้วตัวนี้ที่มันอ้าเนื้อไปไหน หอยแครงเผานะครับ เด็กคนนี้เขาจะกินทุกอย่างนะครับ
น่าจะอร่อย
พอเขาโตมาเขากินทุกอย่างเลยครับ
จิ้มไหม
กินเปล่าๆดิหอยแครงต้องกินเปล่าๆเดี๋ยวไม่รู้รสชาติอ้าว กินเข้าไปแล้วมับเป็นไงรสชาติ
อร่อย
เอาหอยอีกครับ กินเยอะจริงกินเยอะ
จิ้มไหมอ่ะจิ้มซีฟู้ดไหมจิ้มให้
โอ้ใหญ่มากเลยอะ
โอ้
เต็มคำเต็มคำ
โห
อ่ะบีมปากนะปากรอเลยอ่ะปากรอเลย
ร้อนร้อนร้อนนะยังร้อน
อ่ะอ๋อต้องจิ้มด้วย
ระวังร้อนนะ
ยอดเลยครับ ในที่สุดเขาก็ค้นพบตัวเองนะครับ ว่าเขาเป็นคนกินเก่งครับ หมับเขาให้ไปไง
อร่อย
อร่อย
นี่ครับ
โอ้
ทอดมันปลา
นี่ทอดมันป่า
เดี๋ยวจะหั่น
เหมือนสเต็กเลยอ่ะ
ให้บีม
ใช่ใช่
แม่หั่นให้ ร้อนนะครับ
มาทอดมัน อ่ะ ยังไงต่อไปทอดมัน หมับเขาให้
เผ็ด
ใช่ทอดมันเพชร
ปลาหมึกแดด
หมึกแดดเดียวครับ อะไรอร่อยมากครับตอนนี้ กับข้าวร้านนี้อร่อยทุกอย่างครับ confirm เนาะ แซ่บหลาย เนี่ยดู หลังจากที่กินอิ่มก็มาย่อยครับด้วยการเล่นชิงช้า อ่ะ โอเคตอนนี้เราก็กินกันจนอิ่มแล้วกี่โมงแล้วตอนนี้กี่โมงแล้ว
กาลี
สองทุ่มครึ่งเรามาถึงที่นี่6 โมงจำได้เลย บีมก็นั่งเล่นเกมเล่นชิงช้านี่ดูสิ เรากินหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราเช็คบิลกลับที่พักก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ ตื่นเช้ามาชวนป้ามาเล่นน้ำอีกแล้วก่อนกลับเดี๋ยวเราไปล้างตัวกันก่อน แม่ไม่ลงมานะครับ แม่เก็บเสื้อผ้า เนี่ยแม่อยู่นี่นี่ห้องเราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแม่ค่อยตามลงมา ไปล้างตัว โอ้เนี่ยเป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับไม่เช้าแล้วเริ่มสายแล้วจะ10 โมงแล้ว โว้เย็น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 
นี่
เย็นไหม
ไม่เย็น
ไม่เย็นเหรอ โอ้ไม่เย็นอะไรอ่ะ โอ้โหสถานเลย โอ้ยน้ำเย็นเลยบีม
ไม่เห็นมันไม่เห็นเย็นเลย
เฮ้ย เย็น โอ้โหเดี๋ยวเรามานวดก่อนนะครับตื่นเช้ามาเราต้องนวด นั่งไม่ได้ด้วยเนี่ยน้ำดันออกเนี่ยข้างล่าง นั่งใกล้ๆดิถ้านั่งได้นั่งใกล้ๆ ดันไหม นอนลองนอนเลย ทำไมไม่อะไรเงี้ย ถ้านั่งอะมันไม่พัดหรอก
ต่อไปสไลเดอร์
ไปสไลเดอร์ ไปว่ายไปว่ายไปสไลเดอร์ ตอนนี้ต้องเกาะไปสไลเดอร์ครับจะได้เร็วเพราะว่าว่ายไปมันช้า เล่นกันสองคนสบายจริงๆ
พี่
โอ้เร็วเร็ว เที่ยวนี้เร็วอ่ะทำไมมันแรงอ่ะครับบีม
ไม่รู้
ทำไมเมื่อวานไม่ค่อยแรงเลยวันนี้แรงอ่ะ โอเคตอนนี้เราจะเข้าอุโมงค์นะครับนี่ เกาะไว้เกาะไว้ลุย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  โอ้ โอ้
เอาแต่ว่าตรงนั้นอะ
โอ้ หมดแล้วหมดแล้วออกแล้ว มา เกาะไว้เกาะไว้เดี๋ยวพาไปสปา เป็นไงสนุกไหม เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวก่อนกลับบ้านแวะสวนสัตว์ ตอนนี้เราทำเรื่อง check out แล้วครับแต่เด็กไปขอพี่ที่โรงแรมอยากกิน welcome drink ครับอร่อยมากเมื่อวานป๋ามาป๋าไม่ได้ถ่ายนะมาแล้ว welcome drink มาแล้ว โอ้ยแช่เย็นๆมาเลย
ครับ
ว้า
ขอบคุณมาก
วนี่ป้าบาส confirm ว่าอร่อยมากดูดิมีเยลลี่ด้วย
นี่ใครมาเช็คอินเขานี่ต้องกินนะ
ใช่ welcome drink ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะที่อื่นจะเป็นน้ำผลไม้อะไรที่อย่างตอนนี้แบบมีเยลลี่อยู่ข้างบนด้วย โอ้โหเป็นไงครับเย็นชื่นใจไหม อ่ะบีชิมด้วยเมื่อวานแม่บีมไม่ได้กินเพราะว่าอะไรปะบีมเขาให้มา3เรา3คน3แก้วแล้วบีมเบิ้ลไป2
เปรี้ยวหวานอร่อย
แม่บีก็เลยอดกินใช่
แม่ยังไม่ทันได้กินไงบีมแบบ เอาไปสอง
บีมเบิ้ลไป2อดกิน
เปรี้ยวหวานอร่อย
เนี่ย เขามาให้4แก้วให้บีมกิน2แก้ว เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
เมื่อวานมากินอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยไหม เป็นน้ำส้มเกล็ดน้ำส้มแล้วก็โรยเยลลี่ข้างบน ครับนี่
เกลียดแก้ว
<laughs> แก้วใหญ่บิ๊กเบิ้ม โรงแรมให้มาใหม่แก้วใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยสุดยอด
ชอบกิน
ไม่ต้องกลัวหมดแล้วคันเนี้ยโอ้เยลลี่เยลลี่เน้นเน้นเยลลี่เน้นๆเนี่ยเยลลี่เต็มเต็ม